เสียงลมหนาวมันดัง อะไรวะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่ค่อยขึ้นไลน์เด้อ นอนพักสักแป๊บก่อน <coughs> แม่จะมาพูดถึงเสียงอีสานนะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าเสียงอีสานกำลังมีกระแส การมีกระแสเสียงอีสานเนี่ยต้องฉวยโอกาส อืม ฉวยโอกาสยังไงก็ต้อง คือเชื่อว่าในทีมงานเสียงอีสานนี่มีคุณภาพทั้งหมดนั่นแหละ ทุกคน อ่า ลูกกบปิดประตูให้แม่หน่อย พอพูดแล้วก็มันดังแปดแปดแปดแล้ว ลูกกบเอ้ย ปิดประตูให้แม่หน่อย มันใช้เสียงดัง อ่า เสียงอีสานต้องฉวยโอกาส ปิดประตูมันดังตัดเหล็กดังแปดแปดแปดอยู่ อ่า ฉวยโอกาส เอา คือเช็คเลยว่าศิลปินคนไหนที่แบบโดดเด่นที่สุดในวงนะ โชว์เขา โปรโมทเขา ลงในแอปต่างๆ เยอะๆ อืม แม่มองเห็นมีอยู่คนหนึ่ง มาแรงเหลือเกิน โปรโมทเข้าไปค่ะ อ่า ตอนนี้สังคม เอฟ ซี เขากำลังให้ความสนใจ อ่า หาจุดเด่นของตัวเองขึ้นมา โปรโมท ไม่ว่าจะเป็นเสียงพระเอกนางเอก เอาเข้ามาเลยค่ะ รับรองว่าปัง อืม ตอนนี้กระแสแม่เย็นทำให้วงเสียงอีสานฟื้นคืนนะคะ อ่า เขาเอิ่นว่า ตำนานที่ไม่มีวันตาย เสียงอีสานต้องฉวยโอกาส พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเอาสิซะ อ่า เพราะว่าแม่เย็นเนี่ย พ่อเพิ่นจากไป แม่ก็เพิ่งไปฟังประวัติมา โอ้ ประวัติเราเป็นคนดีอีหลีได เออ เราบ่เครียดบ่ขมให้ไผตัว เราม่วนอย่างเดียว เออ เราเป็นคนดีแต่เราบ่ค่อยยุ่งกับไผ เออ สมกับว่าสิเป็นนางฟ้า อันจักจั่นนางฟ้าอยู่ดอก หรือจักจั่นสวรรค์นะคะ คลิปนี้ทำไมแม่จึงมาพูด เพราะว่า แม่มองเห็นโอกาสของเสียงอีสาน ที่จะ เอ่อ มีกระแสอย่างต่อเนื่อง กระแสตอนเนี้ย ทุกคนไปค้นหาคำว่าเสียงอีสานนี่แม่ว่าเยอะมากนะ เออ จากคำว่าการจากไปของคุณแม่เย็นจักจั่นดาวไพร เออ มันจะทำให้เสียงอีสานนั้นมีกระแส แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามีดีอยู่แล้ว เสียงอีสานในล่ำมวลล่ำดี ไม่ว่าจะเป็นตลกที่ผ่านมา ทำให้คนแบบหันไปมองและแม่เชื่อว่าเจ้าภาพจะจ้างงานเสียงอีสานอีกเยอะมาก เพราะคำว่าแม่เย็นจักจั่นนะคะ อืม เพิ่นทิ้ง อ่า ทิ้งกระแสไว้ให้ เชื่อว่าแม่เย็นทิ้งกระแสหรือสร้างกระแสให้ก่อนที่ท่านจะไปสู่สวรรค์ อืม อันนี้ต้อง โอ้ย จั่งใดแม่ก็ว่าเสียงอีสานมาแฮงกันแล้วกันละวะ เออ เขาจะมีกระแสขึ้นมา แต่นั่นแหละ ทางผู้บริหารเนี่ย ต้องมอง มองหาจุดเด่น มองหาคนที่มีศักยภาพอยู่ในองค์กร ในวงเสียงอีสาน มองเลยค่ะ แล้วโปรโมทพวกเขาเหล่านั้น ในเวลานี้ เอาออกมาว่าคนนี้โดดเด่นยังไง คนนี้เก่งแบบไหน คนนี้มีความสามารถ พระเอกนางเอกโชว์มา โชว์ โชว์ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วมาวัดกระแสว่าคนชอบดูใคร แล้วโปรโมทคนนั้นแหละ เยอะที่สุด นี่คือจุดขายแล้วก็จะทำให้การที่มีคนไปดูคนไหนเยอะ นั่นหมายความว่าเขามี เอฟ ซี เยอะ คนให้ความสนใจเขา และเราก็โปรโมทเขาซะ เออ โปรโมทแล้วออกอัลบั้มให้เพิ่นไปเลย เออ เชื่อว่าอาจารย์เอจักรพัฒน์ยังคงดูแลเสียงอีสานอยู่ ท่านน่าจะมองเห็นโอกาสตรงนี้นะคะ กระแสมันมาแล้วไง เออ อันนี้พูดในนามที่ ในฐานะที่ตัวเองเป็น เอฟ ซี ทั่วไปนะคะ บ่ได้ไป อ่า มีบทบาทอย่างดอก แต่พูดวิเคราะห์ไปว่า เมื่อแสงมันมาแล้วก็ต่อยอดให้กับวงไปเลย เออ หาคนที่มีความสามารถหรือคนที่มีความโดดเด่น อาทิเช่นนางเอกพระเอก อ่า แล้วก็ อ่า ศิลปินที่ร้องเพลงโชว์นะ อ่า ตลกพวกนี้ค่ะ โปรโมทให้เยอะๆ แล้วก็มาเช็คเรตติ้ง คนชอบตรงไหน เสียงอีสานจัดไปเลย กระแสมาแล้วค่ะ มาแล้วตอนนี้ มาแรงเหลือเกินด้วย กระแสตรงนี้ พอแม่เย็นจากไปทำให้เขาเห็นศักยภาพ หรือความสามารถของศิลปินวงเสียงอีสานนะ แม่หญิงเชื่อว่า ยังไงก็ปัง อืม ตำนานที่ไม่มีวันตาย นั่นคือเสียงอีสาน ถ้าจังใดกะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เพราะว่าแม่หญิงก็เชียร์ไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละ <laughs> เชียร์ไปทั่วทีปทั่วแดน อ่า แล้วก็มันมีคุณภาพจริงๆค่ะ ไปฟังแล้ว โอ้ย มีแต่คนเสียงดี อ่า เหมือนคุณปอยฝ้ายจังสิแม่ค่ะ อ่า อ่า หลายๆท่านเนาะ ในนั้นน่ะ เก่งหมดเลย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเหมือนพวกเขาอยู่มุมอับ ต่อไปนี้แม่เย็นเปิดแสงให้แล้ว แสดงกันเต็มที่เด้อจ้า รับรองว่าปังแน่นอน <laughs> สวัสดีค่ะ